สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุชจะมาทำการยกยอดโชค9ชั้นแม่พันธุ์นะคะ กระถาง 15 นิ้วสำหรับต้นนี้นะคะ ต้นแม่ก็เป็นลูกไม้สีสวยชมพูม่วง พ่อลูกผสมทับทิมนะคะ ตอนนี้ก็ ให้ฝักมาเยอะนะคะ ตอนนี้เข้าเป็นโทนเข้มนะคะ โทน ดำเข้มเยอะนะคะ แล้วก็ช่วงเป็นสาวนะคะเขาเข้าสีชมพูนะคะ มีติดด่างแล้วก็เป็นสีชมพูมานะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็หายไป เดี๋ยวเราจะมารอชมประมาณปลายปีนะคะ ช่วงอากาศเย็นๆหน้าหนาวกันนะคะ แต่ยังอยู่ในช่วงของการยกยอดค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ ขออนุญาตคั่นสักครู่นะคะ วันนี้นะคะนุชก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดีท็อกซ์นะคะ ช่วยสลายไขมัน ล้างสารพิษในลำไส้นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าสมุนไพรช่อฟ้านะคะ เขาเป็น สินค้าโอท็อปนะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆ มีสมุนไพรทั้งหมดด้วยกัน 8 ชนิดนะคะ เป็นตัวช่วยดีท็อกซ์สำหรับใครนะคะที่ไม่เคยดีท็อกซ์เลยนะคะ หรือว่าท้องผูกนะคะ ขับถ่ายยากนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะระบบเผาผลาญพังนะคะ แนะนำเลยค่ะ แล้วก็สามารถดื่มได้ตั้งแต่เด็กอายุ 9 ขวบขึ้นไปนะคะ สามารถดื่มได้ คุณพ่อคุณแม่อายุ 60 70 80 นะคะ ก็สามารถดื่มได้เหมือนกันนะคะ ดื่มเพียง 1 แก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ ถ้าใครที่ มีธาตุหนักนะคะ ก็คือขับถ่ายยากนะคะ ให้ดื่มเป็น 1 แก้วใหญ่เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ธาตุเบานะคะ อยากดื่มนะคะ ก็ดื่มเพียงแก้วเล็กๆนะคะ เป็นแก้วเป๊กนะคะ 1 ห่อนะคะ จะดื่มได้นาน 2-3 สัปดาห์กันเลยนะคะ สุดคุ้มค่ะ เพียงห่อละ 150 บาทเท่านั้นนะคะ มีค่าจัดส่งอยู่ที่ 50 บาทค่ะ เราจัดโปรโมชั่นนะคะ 4 ห่อ 600 บาทนะคะสำหรับโอนนะคะ จัดส่งฟรีค่ะ แต่ถ้าให้เก็บปลายทางนะคะ ก็จะบวกเพิ่ม 20 บาทนะคะ เป็น 620 บาทค่ะ สมุนไพรตัวนี้นะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ เป็นสินค้าโอท็อปมีสมุนไพรด้วยกัน 8 ชนิด ตัวนี้เป็นแบบใช้ต้มดื่มนะคะ ก็คือให้เรานำสมุนไพรทั้งหมดนะคะ เทใส่ในถุงต้มนะคะ ตัวนี้เขาจะแถมถุงต้มให้ด้วยนะคะ คือสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เทสมุนไพรทั้งหมดนะคะ ใส่ในถุงต้มแล้วนำไปเคี่ยวนะคะ ไปต้มน้ำเดือด ใช้น้ำอยู่ที่ 3 ลิตรครึ่งนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้น้ำที่เข้มข้นนะคะ ให้เราลดปริมาณน้ำลงนะคะ เคี่ยวนาน 20-30 นาทีค่ะ หรือว่าจะเคี่ยวนานกว่านั้นก็ได้นะคะ ยิ่งถ้าเราเคี่ยวนานนะคะ เราก็จะได้ตัวสมุนไพรที่เข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่ ได้สมุนไพรแล้วนะคะ เราจะรอให้เขาเย็นนะคะ เย็นแล้วถึงจะนำมากรอกใส่ตู้เย็นนะคะ ไว้ดื่มเพียง1แก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราดื่มไปแล้วนะคะ 6-8 ชั่วโมงนะคะ สมุนไพรเขาก็จะทำงานนะคะ ออกฤทธิ์ได้ดีมากเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะไม่เพียงแต่จะช่วยดีท็อกขับของเสียออกแล้วนะคะ ก็ยังมีผลพลอยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุงยุบน้ำหนักลดนะคะ อาการปวดหัวปวดไมเกรนเหล่านั้นนะคะ ก็จะหายไปนะคะสำหรับใครที่พุงหนาขาใหญ่ก็จะช่วยสลายไขมันได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ให้ทานอาหารได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่ต้อง ควบคุมในเรื่องของการทานอาหารนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ ต้องช่วยในการควบคุมอาหารด้วยนะคะ ก็คือทานในปริมาณที่น้อยลงนะคะ แล้วก็งดพวกของหวานของมันของทอดนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ห่อละ150 บาทนะคะ ดื่มได้นานค่ะ 2-3 สัปดาห์นะคะ คือว่าสุดคุ้มมากเลยนะคะ ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ 4 ห่อ 600 บาท จัดส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าอยากได้ในราคา ถูกๆนะคะ 10 ห่อนะคะ เรามีเรทราคาส่งนะคะ อยู่ที่ 1,170 บาทนะคะ ถ้าเก็บปลายทางก็ 1,220 บาทค่ะ ดื่มได้นานนะคะ แล้วก็ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวกันเลยนะคะ เราก็จะทำการตัดตั้งแต่ช่วงนี้นะคะ นี่ค่ะ คือเราจะเอาส่วนนี้นะคะ เราจะเอาตัวนี้ ส่วนกิ่งนี้ก็จะเหลือไว้ค่ะ ข้อหนามากค่ะ ค่อนข้างที่จะตัดยากมากเลยนะคะ แต่ละสายพันธุ์นะคะ ก็ตัดง่ายตัดยากไม่เหมือนกันนะคะ แม้จะเป็นแม่พันธุ์กระถาง 15 นิ้วก็ตามนะคะ ต้นนี้ก็ถือว่า ตัดยากอยู่เช่นกันนะคะ นี่เราก็จะได้มาแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะทำการทาปูนแดงนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะยังไม่มีหน่อแทงมาเลยนะคะ ยังไม่มีหน่อแทงมา เราก็จะทาปูนแดงนะคะ ทั้งยอดแล้วก็ต้นตอนี้นะคะ เพื่อป้องกันเชื้อราค่ะ เราก็ได้ทำการทาปูนแดงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ระบบรากนะคะ ระบบรากก็เยอะมากเลยค่ะ ก้านนะคะ นี่สีม่วงๆแบบนี้เลย หลังใบนะคะ ก็มาสีม่วงเช่นกันค่ะ หลังใบก็มาสีม่วงนะคะ อากาศ เริ่มเย็นแล้ว สี เขาก็เข้าค่ะ หน้าใบนะคะ ก็จะโทนคล้ำดำ ดำเข้มค่ะ ดำเข้มมากเลย นี่ความดำนะคะ ดำจริงๆค่ะ ดำดีมาก ดำดีมากนะคะ ในส่วนของตอนะคะ นุชก็ทำการทาปูนแดงไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับตอนี้ก็จะเหลือใบอยู่ที่ 2 4 6 เหลือใบอยู่ที่ 6 กิ่งนะคะ เหลือใบที่ 6 กิ่ง ก็ข้อสูงมากค่ะ ข้อสูงมากเลย คาดว่าน่าจะได้หลายหน่อค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราก็จะมาทำการปลูกนะคะ ซึ่งวัสดุที่ใช้ปลูกนะคะ ก็จะเป็นมะพร้าวสับและ ใบก้ามปูนะคะ แต่เราจะรองก้นด้วยมะพร้าวสับค่ะ ค่ะ และเราก็ได้ทำการ ปลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปก็จะนำไปแช่น้ำไว้นะคะ ค่ะ และนี่นะคะเราก็จะนำมาแช่น้ำไว้แล้วนะคะ ก็จะรดลงไปด้วย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ในการยกยอดโชค9ชั้นแม่พันธุ์นะคะ แช่น้ำให้ถึงระบบรากนะคะ ระบบรากที่เราได้ทำการปลูกนะคะ เพราะว่าเขาสามารถอยู่ในน้ำได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ